วัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มา ทำสวนครึ่งบกครึ่งน้ำครับ ใส่ตู้ปลา ทำเป็นตู้ปลาแล้วก็ทำเป็นสวนหย่อมสวน น้ำ หรือน้ำตกแล้วแต่ จินตนาการของเรานะครับ ในส่วนนี้วันนี้ผมจะมาทำไว้ในตู้ปลา ใส่ไว้ในตู้ปลาสามสิบหกนิ้วนะครับ ได้วัดได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาออกแบบ เป็นสวน โดยใช้พวกดินพวกหินนะครับ มาวางเป็นโครงร่าง แล้วก็ใช้ โฟมสเปรย์โฟมอะ มาทำให้เป็นโครงร่าง เป็นน้ำตกเป็นถ้ำ นะครับ ต่อไปก็เอาพวกมอส แล้วก็ดินมาผสมกับมอสที่ตายแล้วนะครับ มาทำเป็นดิน แล้วก็ปลูกต้นไม้ เล็กๆ ทำเป็นสวน ทำเป็น ลำธารเล็กๆนะครับ แล้วก็พวกมอสพวกอะไรมาแปะให้สวยงาม ตามจินตนาการนะครับ ว่าจะเอาอะไรไปไว้ตรงไหน ทำเป็นภูเขาเล็กๆ เป็นน้ำตกลงมานะครับ นี่ที่โครงร่างเสร็จแล้ว มุมมองต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในตู้ปลานะครับ อ่า นี่ใส่ลงในตู้ปลาเรียบร้อย ทดสอบน้ำนะครับ มีน้ำไหล มีน้ำตกนะครับ ดูสวยงามไว้ในตู้ข้างล่างก็จะมีพวก อ่า ปลาพวกอะไรเราก็มาใส่ได้ครับ ดูให้ร่มรื่น อย่างหนึ่งนะครับ ให้ดูให้เป็น อารมณ์ดีนะครับ มีเสียงน้ำไหล มีน้ำไหลออกมาจากถ้ำนะครับ เอ่อ ทำให้สบายหูสบายตาไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่ ดูไปครับ ฟังกลางวันเครียดๆมาฟังน้ำไหลดูปลาดูธรรมชาติ สบายหูสบายตา ก็ ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณนะครับ